ก็เพิ่งรู้ว่าว่าน้องมีคู่ด้วย อร่อยทั้งสองอันเลยอะค่ะ วิปครีมแบบสะใจมาก สวัสดีค่ะ ก้อยจาก SARANAgarden นะคะ จาก อี พี ที่แล้วนะคะมีการแกะรอยเมนูของร้านกาแฟเจ้าดัง
ที่มี
ก็เพิ่งรู้ว่าว่าน้องมีคู่ด้วย วันนี้ก็เลยไม่รีรอนะคะ เรียกคู่เขามาด้วยค่ะ คราวที่แล้วเนี่ยเป็นตัวผู้หญิงค่ะ รอบนี้จะเป็นตัวผู้ชายค่ะ มาดูกันนะคะว่าเขาจะแตกต่างกันยังไงแล้วเมนูนี้จะน่าสนใจแค่ไหน
แล้ว
อร่อยแค่ไหน ไปดูกันค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็คือน้ำแข็งปูนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เตรียมส่วนผสมกันค่ะ เพื่อที่จะไปปั่นนะคะ อันนี้นะคะส่วนตัวก็จะใช้เป็นนมข้นจืด ผสมกับนมโอ๊ตค่ะ นมข้นจืดเนี่ย อันเนี้ยอยากเอามาผสม เพราะว่าก็มีความหอมมีความกลมกล่อมของตัวมันนะคะ อันนี้ก็ใส่ซอสช็อกโกแลตลงไปนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เอาใส่โถปั่นค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลย วันนี้ค่ะ ขอใช้เป็นกาแฟสำเร็จรูปนะคะ ถ้าใช้กาแฟสำเร็จรูปก็ใส่ไปหนึ่งช้อนชา ได้เวลาปั่นแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเตรียมแก้วกัน ลงไปที่ก้นฐานเขาก่อนนะคะ โอเค ประมาณนี้เราจะใส่ซอสสตรอเบอรี่ลงไปด้านบนกันค่ะ หลังจากนั้นบีบวิปครีมด้านบนนะคะ รอบนี้จะใช้อันนี้โอ้วิปครีม วิปครีมแบบสะใจมาก ได้แล้วค่ะเอาละ มาชิมกันค่ะ มันให้ความต่างจากตัวผู้หญิงค่ะ อันเนี้ย ด้วยความที่ว่าเป็นแบบเนี้ย คนที่ชอบอะไรที่เข้มๆ ชอบความเป็นช็อกโกแลตอะไรเงี้ย ก็จะชอบ แต่ส่วนตัวเนี่ย ก็จะชอบตัวผู้หญิงมากกว่า เพราะว่ามีความเป็นไวท์ช็อกโกแลตอะไรเงี้ยค่ะ แต่โดยรวมอร่อยทั้งสองอันเลยอะค่ะ มันเข้ากัน มันกลมกล่อม มันแบบ มันมีความแบบกินแล้วไม่เบื่อประมาณนี้ค่ะ ถ้าหลายๆคนสนใจก็ลองเอาไปทำดูนะคะ แล้วใครได้อะไรยังไง รสชาติเป็นยังไงเนี่ย แตกต่างกันยังไง เอามาแชร์ให้ฟังกันบ้างนะคะฝากกดไลค์
ยังไงแล้ว
กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับก้อยด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้แกะสูตร หรือว่ามีเมนูไหนที่สนใจสามารถส่งมาบอกได้เลยนะคะ
ใจ
ในคอมเมนต์ก็ได้ค่ะ และฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
หลังจากนี้ก็จะเอาคลิปดีๆมาฝากกันค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปหลังจากนี้ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมกัน สวัสดีค่ะ